ไหลลงส่งให้คิน
อ่ะต่อไปคินลูกคิน
โลกพูดตามตรงนี้
บีบน้ำส้มสายชูค่ะ
มันจะระเบิดแล้ว
น้องคินลุกขึ้นบีบน้ำส้มสายชูค่ะ
ไอ้ไซ
บีบเลย
ระเบิดระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ต่อไปน้องแฟรงค์ครับไป
เสียงสี
ต่อไปน้องหะ
โอ้โหระเบิด ระเบิดโอ้โห เอ้ยระเบิด
บีบเลยค่ะ
มันระเบิดแล้วระเบิด
ต่อไปน้องชอนค่ะ
เฮ้ย
ต่อไปน้องกราฟค่ะ กราฟเลย อ่ะกราฟเร็วเทค่ะ
เฮ้แล้ว ฟองมันออกมาจากปากเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้